กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Talk About Football นะครับ วันนี้มีความสุขมากนะครับที่ได้มาไลฟ์นะครับ ตอนแรกเอาตรงๆคิดว่าแพ้นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดก็เอาชนะไปได้นะครับยูเวนตุสนะครับไปซานซีโร่นะครับแล้วเอาชนะเอซีมิลานไปได้ 3-1 นะครับ ตอนนี้นะครับลุ้นกันมันแน่นอนครับซีรีอานะครับ เพราะว่าก่อนเริ่มเกมแมตช์นี้นะครับยูเวนตุสเนี่ยก็ตามมิลานอยู่นะครับ10 แต้มนะครับ แต่ว่าต้องไปเตะกับนาโปลีนะครับ อีกแมตช์หนึ่งก็ถ้าสมมตินะครับว่าชนะนาโปลีได้ก็เหลือ 7 แต้มนะครับ ถ้ามิลานชนะยูเว่วันนี้ก็เป็น 10 แต้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแทบจะมิลานเปอร์เซ็นต์แชมป์สูงมาก เพราะวันนี้อินเตอร์ก็แพ้นะครับ แต่ว่า คือถ้าวันนี้ออกเสมอแล้วออกมิลานชนะ ผมว่ามิลานน่าจะได้ความมั่นใจต่อไปแล้วก็สานต่อแชมป์ได้นะครับ แต่ตอนนี้ ไม่ใช่หมายความว่ามิลานจะไม่ได้นะ ตอนนี้มันขึ้นแล้ว เพราะว่า ถ้ายูเวนตุสชนะ เจอนาโปลีแล้ว นะไอแมตช์ที่เหลือที่ยังไม่ได้เตะที่มันต้องให้กลับมาเตะใหม่หลังจากที่นาโปลีไม่ได้มาตูริน เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง VAR ตอนนั้นอะ แล้วเขาอุทธรณ์แล้วก็ชนะไปก็เลยต้องมาเตะใหม่นะ ถ้ายูเวนตุสชนะแมตช์นั้นก็จะเหลือแค่ 4 แต้มนะครับ ก็ถือว่าได้ลุ้นเลยนะครับ แต่ว่ามิลานวันนี้เล่นดีมากนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ กรรมการไม่เป็นเหี้ยอะไรกันไม่รู้วันนี้มั่วซั่วเหี้ยเลยเอราติเนี่ยนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเรามาพูดถึง line up ก่อนแล้วกันครับ ฝั่งยูเว่นะครับ ทีมเยือนนะครับมาในแผน 4-4-2 นะ แต่แม่ง ไม่ได้เล่น 4-4-2 เลยนึกออกหลายจังหวะ คือเล่น 4-4-2 แหละแต่นักเตะแม่งไปตำแหน่งหลายตำแหน่งไปหมดเลยนะเว้ย จนครึ่งหลังก็เป็นนะครับ โกเป็นเชสนี่แบ็กซ้ายนะครับ เจลูก้าฟาบรอตต้านะครับ ไม่ใช่ซัมบอตต้านะครับ แบ็คขวาดานิโล คู่เซนเตอร์เดอริสโบนุชีนะครับ กองกลาง 4 ตัวแรมซี่เบนคัวราบิโอคิเอซ่านะครับ แล้วก็โดกับดิบลาคู่หน้านะครับ หน้าเป้าคู่ 2 ตัว ส่วน เอซีมิลานนะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับของพิโอลี่นะครับ จิโจดอนนารุม่านะครับเป็นโกนะครับเดียโก้เด็กเก่าแมนยูดาโลนะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายเทโอเฮอร์นันเดสแล้วก็ซิมองเคียกับอเลซิโอโรมันโยลี่เป็นคู่เซนเตอร์ ดาวิเดคาลาเบรียนะครับวันนี้ไม่คาราบอนะครับเล่นดีมากนะครับช่วงหลังๆนี้โอเคนะครับคาลาเบียกับเคสซี่เป็นกองกลางตัวรับ 2 ตัวนะครับแล้วก็ ซามูคาสติเลโฮฮันส์ปีเตอร์ฮอเก้แล้วก็ฮาคานคาโนลูเป็นกองกลางตัวรุก 3 ตัว แล้วก็ราฟาเอลเลอาเป็นกองหน้าเป้านะครับ แมตช์นี้ก่อนเริ่มเกมนะครับทางยูเวนตุสติดโควิด 2 คนนะครับคือฮวนควาดราโดแล้วก็อเล็กซานโดแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับส่วนฝั่งของ มิลานก็ติด 2 คนเหมือนกันนะครับเรบิตกับ ตะวัน ชื่อเฮียอะไรวะ ครูนิชใช่ไหม สองคนนะครับที่ติดโควิดไป เริ่มเกมมาเสร็จปั๊บมิลาน pressing สุดตีนมากนะครับมิลานเล่น pressing สูงมาก pressing ดีมากนะครับตัดเกมได้บ่อยมากแล้วก็จ่ายบอลเล่นเกมรับดี ตัดเกมดีฟรองเคซี่คาลาเบรียเล่นดีมากนะครับแล้วพอตัดได้เสร็จปั๊บเนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาเติมดีมากเทโอฮันเดสก็เติมดีเดียโกดาโลก็เติมดีนะครับจ่ายบอลไปให้ชาวโนลูฮอเก้ แล้วก็คาสติเลโฮกับเรอัลดีมากนะมีโอกาสทำประตูหลายครั้งมากแต่วันนี้เชสนี่ถือว่าเซฟดีอยู่นะครับ แล้ว มันมีจังหวะ2จังหวะที่ผมว่ากรรมการไม่งงๆนะคือไอเทโอเฮอร์นันเดสเนี่ยเรารู้นิสัยอยู่แล้วมันขึ้นมาทำแบบมันขึ้นมาเล่นแรง2จังหวะเนี่ยไม่โดนใบเหลืองก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วนะเว้ยแต่กรรมการหลังจากจังหวะนั้นน่ะผมว่ากรรมการวันนี้มั่วซั่วมาทั้ง2ฝ่ายนะเว้ยทั้งฝ่ายยูเว่และฝ่ายมิลานงงๆอ่ะวันนี้นะครับอ่ะแต่นั่นแหละก็ ยูเวนตุสกว่าจะเข้าสู่เกมได้ยากมากเพราะว่า คู่หน้าโดกับดิบาร่าเนี่ยอยู่หน้าเยอะมากกองกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรมซี่เบนทันคัวกับ ราบิโอเนี่ยลงมา เล่นบอลลึกเกินแล้วก็พยายามจ่ายบอลขึ้นไปไม่ได้เพราะมิลานแม่ง pressing สูงมากแล้วก็แบบ ขึงยูเว่อยู่สักพักหนึ่งเลยยูเวนตุสพยายามจ่ายบอลไปก็จ่ายเสียนะครับแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ยูเวนตุสเริ่มดีขึ้นเริ่มปฏิปต่อเกมได้เริ่มเข้าสู่เกมได้นั่นนาทีประมาณ10กว่าแล้วอะกว่าจะมีโอกาสที่จะมาครองบอลได้ แล้วก็เป็นจังหวะเคียซ่า ยิง ไปชนเสานะครับไซด์ก้อยเกินไปนิดนึง เด้งเสาออกนะครับหลังจากนั้นผมก็คิดแล้วเฮียยูเว่กูไปแน่ยิ่งเลเซอร์เบนซ์มาเจอมาอีกว่าวันนี้ยูเวนตุสชนะแน่นอนนี่คือผมก็ยิ่งเสียวเข้าไปใหญ่เลยนะ แต่หลังจากที่จังหวะเคียซ่ายิงชนขายิงชนเสาผมรู้สึกเลยว่าวันนี้อาจจะเป็นวันของมิลานนะครับแล้วอีกไม่นานนะครับยูเวนตุสก็มาได้ประตูนะครับจากการบุกที่เริ่มปฏิปต่อเกมได้เริ่มขึงมิลานได้บ้างก่อนหน้านาทีที่18นี่มิลานขึงก่อนหน้านาทีที่15มิลานขึง15นาทีเลยพอนาทีที่15มายูเวนตุสเริ่มครองบอลได้นาทีที่18เคียซ่านะครับเอาบอลเลี้ยงมาดีจ่ายไปให้ดิบาร่าดิบาร่าไขว้ซะสวยเลยนะครับแล้วก็หลุดไปนะครับเคียซ่าก็ยิงเข้าไปได้นำ1-0นะครับหลังจากนั้นยูเวนตุสเกมดีขึ้นพยายามจะทำประตูที่2แต่ก็ ขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับเหมือนปกติที่ยูเวนตุสทำประจำก็คือมันชอบแบบ พอนำ1-0มันชอบพยายามจ่ายนู่นจ่ายนี่แต่เสือกไม่เน้นน่ะ ผมลดแสงแป๊บนึงนะครับ ไม่เน้นแล้วพอไม่เน้นเสร็จปั๊บมันก็มีโอกาสที่จะเสียประตูอีกนะครับแต่ จังหวะท้ายครึ่งเลยนะครับมิลานมาได้จังหวะหนึ่งคือผมส่วนตัวผมรู้สึกเลยว่าอันนั้นยังไงก็ฟาวล์นะเว้ยคือ คนไม่จะต้องบอกผมอวยแน่นอนหรือว่าแบบลำเอียงหรืออะไรก็ตามแต่ ผมดูยังไงมันก็ควรจะฟาวล์เพราะว่าจังหวะที่ ชาวโนลู ไปเหมือนไหลต่อไหล ราบิโออ่ะ มันไม่ใช่ไหลต่อไหลไหลต่อไหลมันต้องอยู่ครึ่งอยู่เท่ากัน อยู่ตำแหน่งเท่ากันแล้วชนไหลต่อไหลถ้าใครนำไปอยู่ข้างหน้าแล้วมึงอัดเขาข้างหลังเนี่ยโดยที่ไม่ได้มองบอลเลยเนี่ยมันคือฟาวล์แล้วตัวราบิโอนี่กระเด็นไปเลยนะได้เปรียบแล้วแต่ไปทำฟาวล์แต่กรรมการเป่าให้เล่นต่อโต้กลับมาเสร็จปั๊บมิลานโล่งเลยจ่ายมาให้คาราเบียและคาราเบียก็ยิงดีมากนะครับเชสนี่ยืนนิ่งเลยตีเสมอได้1-1พอจบครึ่งแรก ทางยูเวนตุสก็เข้าไปบ่นใส่กรรมการเยอะมากนะครับแต่ยังไงก็ตาม ผมว่าจังหวะนั้นอะ ฟาวแต่ไม่เป็นไรกรรมการแม่งไม่เช็ค VAR ด้วยนะ แต่ ก็ถือว่าทำอะไรไม่ได้นึกออกปะคือมันเกิดขึ้นกับทุกทีมอันนี้พูดตรงๆบางทีเราก็ได้จังหวะเป่าแบบนี้บางทีคนอื่นก็ได้มันเรื่องปกติผมจะไม่มานั่ง บ่นเรื่องไอ้ VAR เนี่ยแต่แค่กรรมการแม่งงงๆเลยเว้ยจังหวะนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วมิลานครึ่งแรกเล่นดีกว่ายูเว่ยูเว่เล่นดีอยู่ประมาณนาทีที่15ถึงนาทีที่ประมาณ24ผมนับไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมาไลฟ์ หลังจากนั้นมิลานก็ปฏิบัติต่อเกมอีกแล้วก็อันตรายตลอดนะครับมีใครรู้สึกเหมือนที่ผมพูดบ้างเรื่องลาบิโอว่ามันผมว่ามันควรจะฟาวล์นะเว้ยกด1นะครับใครรู้สึกว่า กรรมการตัดสินถูกแล้วกด9แล้วกันนะครับมันคุณคิดแบบไหนก็ได้นะครับมัน ไม่ว่ากันนะครับอ่ะ พอครึ่งหลังกลับมาเตะ ยูเวนตุสดูสติ ดีขึ้นดูแบบมุ่งมั่นมากนะครับปกติใครเป็นแฟนยูเว่มานานจะรู้อยู่แล้วว่ายูเวนตุสแบบเกมแมตช์ใหญ่แม่งจะตั้งใจเล่นมาก และยิ่งถ้ามันเป็นรองในเชิงตารางหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะโคตรมุ่งมั่นปกติยูเวนตุสมันจะเป็นแบบเด็กกลัวส้นตีนน่ะ นึกออกปะคือแบบ มึงไม่ลำบากมึงไม่สู้อ่ะประมาณนั้นน่ะแบบ pressing ก็น้อยกว่าแต่มิลานเนี่ยกระตือรือร้นมากแต่พอครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บอาจจะเป็นเรื่องการตัดสินของผู้ตัดสินมันทำให้นักเตะยูเว่มันหงุดหงิดขึ้นครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บนาที 4-5 มันเล่นดีเลยพยายามสร้างสรรค์เกมขึ้นไปหลายจังหวะมากนะครับแต่ว่ามิลานก็ น่าจะแรงน้อยลงแล้วเพราะครึ่งแรกมิลานแม่ง press หนักมากนะครับวิ่งเยอะมาก แล้ว มิลานก็เริ่มอาจจะแบบพยายามกลับมาพักแรงนิดนึงแล้วก็ยูเวนตุสก็บุกเยอะมากแล้วหลังจากนั้นมิลานก็มาบุกอีกนะมิลานมีโอกาสหลายจังหวะมากที่จะทำดีกว่านี้แต่ว่า ผมว่าวันนี้มิลานมันพลาดอยู่2อย่างนะจังหวะที่มันจ่ายดีมิลานจ่ายดีมาก มีใครเป็นแฟนมิลานบ้างกด4ดิผมขอชมเลยมิลานมึงจ่ายบอลดีมากนะ ถ้าใครได้ดูไลฟ์ผมที่ผมพูดถึงแมนยูหรือไลฟ์ที่พูดถึงยูเว่ประจำบ่อยๆเนี่ยผมจะบ่นเรื่องนี้ประจำคือ มึงไม่ค่อยเจาะตรงกลางและพอมึงไม่เจาะตรงกลางเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่ามึงจะกลายเป็นเหมือนยูเว่ยูเว่เจาะกลางน้อยแล้วมึงชอบออกปีกเปิดแล้วแบบเป็นบอลที่แบบดูไม่อันตรายแต่มิลานวันนี้ ต้องยกนิ้วให้เด็กแม่งเลยนะทุกคนเลยนะ คาลาเบรียฟรองเคซี่ คาสติเอโอคาโนลูฮอเก้ เลอาว6ตัวเนี้ยโอ้โหมึงแทงบอลดีมากแล้วไม่ต้องพูดถึงตอนท้ายเกมนะบราฮิมดิอาสอันเดรียคอนติ แดเนียลมอลดินีลอเรนโซคาลอมโบเนี่ยที่ลงมาเนี่ยที่เป็นเด็กลงมาเพราะมิลานแม่งเหนื่อยแล้วเนี่ยเปลี่ยนลงมาเสร็จปั๊บมึงยังแทงบอลเข้าไปอีกจ่ายบอลแบบยัดเข้าตรงกลาง ชิ่งกันแล้วชิ่งกันเร็วด้วยนะ คือ ใครเป็นแฟนยูเว่จะเข้าใจเลยคือพอยูเว่ได้บอลเสร็จปั๊บนะบังบอลก่อนมองเพื่อนก่อนนี่แค่จ่ายจังหวะที่แบบเอาชัวร์ที่สุด แล้วกว่าจะจ่ายบอลได้มึงแบบบอลชิ่งกัน 3-4 จังหวะ 5 จังหวะนี่มึงแบบมา1มองมองมอง2 3 4 รอดึงคึง5เนี่ยมิลานนะโอ้โหได้บอลมาเสร็จปั๊บแม่งยัดกลางยัดกลางไอ้ที่นี่ได้แม่งไขว้ให้เพื่อนเพื่อนแม่งชิ่งเข้าไปอีกงัดให้อีกโอ้โหคือชิ่งกันแบบปั๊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 บ1 2 3 4 5เลยนะครับแล้วเกือบทำร้ายยูเวนตุสได้หลายจังหวะมากในการจังหวะแบบนั้นนะทำดีมากแล้วแต่วันนี้ สิ่งที่มันน่าเสียดายสำหรับมิลานคือจังหวะที่มันชิ่งดีอ่ะ แล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยเพื่อนโล่งอยู่ทางปีกซ้ายหรือบางจังหวะเพื่อนโล่งอยู่ทางปีกขวามึงไม่จ่ายมึงเสือกยิงเองไม่ว่าจะเป็นแดเนียลมัลดินี่ไม่ว่าจะเป็นชาวโนลูซึ่งแบบสับไกลบ่อยมากแต่แบบจังหวะมันควรจ่ายจังหวะสุดท้ายมากกว่านี้มันอีกนิดเดียวถ้านิ่งกว่านี้อีกนิดเดียวนะจ่ายไปโล่งเลยนะครับมีแฟนมิลานเห็นด้วยกับจังหวะนั้นพวกนั้นบ้างไหมครับกด5แฟนยูเว่เหมือนกันนะครับมีใครรู้สึกเหมือนกันไหม แต่ มิลานก็ดูอันตรายมากนะมีโอกาสที่จะทำร้ายยูเว่ได้เยอะกว่ายูเว่มีโอกาสทำร้ายมิลานอีกนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับยูเวนตุสก็ไม่ได้ประตูสำคัญนะครับเป็นประตูที่เปาโลดิเบล่าทำดีมากลูกนี้นะครับคือแบบ ยูเว่เหมือนแบบมิลานมันเล่น 4-2-3-1 ที่ดีมากเลยนะเว้ย มึง overload 4-2-3-1 เหมือนมึงเล่น 3-4-3 อ่ะ มิลานลุกขึ้นไปทีนึงมึง8ตัวอยู่ในเกมลุกแล้วมึงต้องวิ่งกลับมาแล้วกลับมาทันบ่อยมากแต่จังหวะนั้นพลาดขึ้นไปเยอะมากขึ้นไป8ตัวกลับมาไม่ทันแล้วก็ดิเบล่าจ่ายให้เคียซ่าเคียซ่าเลี้ยงมาเสร็จปั๊บแปรสุดสวยเข้าไปนำ2-1นะครับหลังจากนั้นผมว่าเปียโลแม่งบ้า มึงเปลี่ยนได้ไงมีใครเป็นแฟนยูเว่และแฟนมิลานอ่ะรู้สึกเหมือนผมไหมไอสัตว์มึงบ้าเนี่ยเปียโลมึงมาลาเนียรี่ใส่กูตอนนี้ได้ไง มึงเปลี่ยนเคียซ่าที่ก็ยิง2ประตู แล้วเล่นดีด้วยออกไปเนี่ยนะเขาร้องไห้เลยเฮียแล้วมึงเปลี่ยนเปาโลดิเบล่าที่จ่าย2 assist แล้วเล่นโคตรดีแล้วไม่ได้วิ่งเยอะไม่น่าจะเหนื่อย มึงเปลี่ยน2ตัวนี้ออกไป เอาใครลงครับเอาคูลูเซฟสกี้ กับแม็กเคนนี่ลงซึ่ง แม็กเคนนี่ผมเห็นด้วยแต่กูว่ามึงควรจะเปลี่ยนแทนโรดิโกเบนทันคัวเพราะวันนี้เบนทันคัวมาเสร็จปั๊บใจแม่งยังอยู่อุรุกวัยอยู่เลย มึงจ่ายบอลพลาด 4-5 รอบในครึ่งแรกแถมมึงโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยแถมมึงมั่วซั่วอีกวันนี้ เสือกไม่เปลี่ยนออกไปเอาเคียซ่ากับดิบาร่าออกตัวสำคัญที่ทำให้ยูเวนตุสที่เล่นดีที่สุดของยูเว่2ตัวในแดนลุก ที่ทำให้ยูเวนตุสได้ประตู2ประตูมึงเปลี่ยนออกไปแล้วมึงเอาคูลูเซฟสกี้ลงมาซึ่งหลังๆเล่นไม่ค่อยดีแล้วมีความเร็วน้อยแล้วเลี้ยงไม่ค่อยผ่านเสียบอลง่ายก็เสี่ยงอยู่แต่แม็กเคนนี่ผมเห็นด้วย 100% ควรจะเอาลงแต่คุณจะเปลี่ยนกับเบทันคัวหรือไม่ก็แรมซี่แต่มึงสือเปลี่ยน2ตัวนี้ออกผมก็คิดในใจแล้วไอ้เฮียเปียโลเอ้ยมึงบ้าแล้วนะผมไม่เห็นด้วยเตะเลย หลังจากนั้นเบนทันคัวที่โดนใบเหลืองไปแล้วเสือกไปสไลด์ ซามูคาสติเลโฮถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปโดนตัวเต็มๆน่าจะโดนใบเหลืองที่2นะครับใครหาว่ากูลำเอียงกูบอกบทตามรูปเกมตามเนื้อผ้า เบนทันคัวควรจะโดนใบเหลืองที่2เป็นใบแดงออกไปแล้วเพราะว่าลูกที่เขาปล่อยให้ได้เปรียบควรจะกลับมาให้เป็นควรจะเป็นใบเหลืองแล้วกรรมการควรจะแบบปล่อยไปแป๊บหนึ่งแล้ว VAR น่าจะบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นโดนใบเหลืองแล้วนะเว้ยมึงต้องหยุดเกมมาให้ใบแดงไม่ปล่อยให้เล่นต่อไปผมเชื่อว่าจังหวะนั้นน่ะน่าจะเป็นเพราะว่า มันรู้ว่าครึ่งแรกแม่งผิดพลาดไปทีนึงแล้วมันก็เลยเหมือนชดเชยให้ซึ่งกรรมการมันไม่ควรจะชดเชยมันควรจะเป่าให้ดีที่สุดพลาดน้อยที่สุดถูกไหมครับ หลังจากนั้นเปียโลก็เปลี่ยนเบนทากัวออกไปแล้วอาตูลงแล้วก็แรมซี่ออกไปเอาเบร์นาเดสกี้ลงมาซึ่งก็โอเคแล้วนะครับแต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าคูลูเซฟสกี้ไม่น่าจะลงมาช่วยเกมได้แต่ผมคิดผิดอันนี้ยอมรับเลยนะครับเล่นดีมากนะครับคูลูเซฟสกี้ มีจังหวะที่จะสร้างเกมขึ้นมาอีกแล้วยูเวนตุสเนี่ยต้อง ที่ผมเห็นด้วยคือแบ็คเคนนี่แต่ผมคิดว่าควรจะเปลี่ยนเอาเบนทากัวหรือไม่ก็แรมซี่ออกแต่หลังจากนั้นอีกไม่นานเปียโลก็น่าจะ ผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกว่าเหมือนมี sixth sense นะครับว่าแบบไอสัตว์กูเปลี่ยนเถอะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมีโอกาสโดนใบแดงนะเพราะว่าถ้าราบิโอไปแตะตัวใครอีกสักนิดนึงโดนใบเหลือง2แน่นอนเปลี่ยนออกแล้วก็ยัดกองกลางเข้ามามีอาตูตอนนี้มีอาตูมีแมคเคนนี่แล้วเนี่ยและเบร์นาเดสกี้ลงมาเป็นเหมือนมิดฟิลด์ซ้ายซึ่งก็ช่วยได้เยอะ เพราะว่ากองกลางมิลานวันนี้เล่นดีมากแล้วยูเวนตุสเอาบอลออกมาจากแดนรับตัวเองยากมากมิลาน pressing สูงนะครับแต่ช่วงระหว่างที่มิลานแรงเริ่มตกแล้วยูเวนตุสก็มีกองกลางเอามาใส่เพิ่มก็ครองบอลออกมาจากแดนกลางได้เยอะแล้วตอนนั้นมิลานต้องบุกเยอะขึ้นแล้วเพื่อจะเอาประตูตีเสมอแต่ว่าอีกไม่นานนะครับคูลูเซฟสกี้ก็ทำดีมากนะครับหลอกล็อกหลบแล้วหลอกสวยมากแล้วก็จ่ายให้กับไม่รู้จ่ายหรือว่าบอลแม่งกระดอนมานะครับ ให้กับแมคเคนนี่และแมคเคนนี่ก็ยิงเข้าไปยูเวนตุสนำ3-1นะครับแล้วก็ เกมก็ดูน่าจะจบแล้วแหละแต่มิลานปีนี้ แม่งอันตรายแม่งยิงได้ตลอดแล้วยูเวนตุสก็เคยนำมิลาน 2-0 นำ2ลูกแล้วโดน 4-2 ภายใน10นาทีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้แต่มิลานก็แรงหมดจริงๆอ่ะคือยูเวนตุสก็เราต้องยอมรับว่าตัวสำรองเราเนี่ยมัน world class กว่าตัวสำรองมิลานมิลานทีมมันไม่ได้ใหญ่เท่าทีมเราใช่ไหมมันเปลี่ยนลงมาเนี่ยดูเราเปลี่ยนนะคูลูเซฟสกี้แมคเคนนี่เบนันคัวเฮ้ยคูลูเซฟสกี้แมคเคนนี่อาตูเบเนเดสกี้เดมิราว top ทั้งนั้นนะครับเป็นตัวจริงทีมอื่นได้แน่นอน ฝั่งมิลานเปลี่ยนบราฮิมดีอาสไออันเดรียโอ้โหกูจะไปบรูโน่คอนติเลยเฮีย นะครับเปียคาลูลูแดเนียลมอรินีแล้วก็โลเรนโซโคลอมโบมันก็คนละชั้นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าใจแหละแรงมันเริ่มหมดแล้วแต่ไอเด็กพวกนี้ลงมาเสือกเล่นดีมากแล้วมีโอกาสทำประตูยูเว่ได้แต่มิลานอย่างที่ผมบอกว่ามันหลังจากนั้นนาทีที่ประมาณ84ขึ้นไปมึงพลาดง่ายๆเยอะมากนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ ผมเชื่อว่ามิลานควรได้จุดโทษนะตอนที่ยูเวนตุสนำ 3-1 มิลานควรจะได้จุดโทษจังหวะที่น่าจะเป็นบราฮิมดีอาสไปแล้วเหมือนราบิโอไปโดนเพราะว่านั้นมันโดน คือเขาอาจจะ drop ล้มตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเชื่อว่า มันพอที่จะให้จุดโทษได้เพราะว่า ราบิโอมันไม่ได้โดนบอลเลยแล้วมันไปเสียเหลี่ยมให้กับบราฮิมดีอาร์แล้วก็โดนไปแล้วก็คือมันเบาก็จริงเว้ยเพิร์ธไกรวิทแต่ว่า เราเห็นมาหลายครั้งว่า มันพอที่จะเป็นจุดโทษได้แต่ท้ายสุดกรรมการก็ไม่ได้ให้นะคือถ้า เบาจริงๆเห็นได้ชัดคือเหมือนราฟาเอลเลอาล้มตัวอันนั้นทุเรศมากนะครับพุ่งล้มอันนั้นควรจะได้ใบเหลืองด้วย แต่ว่าไอบราฮิมดีอาร์เนี่ยพอให้ได้นะครับผมว่าน่าจะให้ได้แล้วจริงๆมีโอกาสให้ด้วยแหละแต่ท้ายสุดก็ดูมาแล้วก็ แม่งก็ ไม่ได้เช็ค VAR อีกแล้วผมก็งงเหมือนกันวันนี้ผมว่ากรรมการพลาดเยอะมากวันนี้พลาดถ้าผมนับแล้วพลาด5จังหวะนะครับของยูเวนตุส2จังหวะคือจังหวะที่มิลานได้ประตูควรจะให้ฟาวลาบิโอแล้วก็ อีกจังหวะหนึ่งเป็นจังหวะ ที่ คูลูเซฟสกี้หรือว่าคูลูเซฟสกี้เลี้ยงหลบไปแล้วแต่เขาแมคเคนนี่เลี้ยงหลบไปแล้วแต่เหมือนมันไม่ให้นะครับส่วนฝั่งของมิลานไอจุดโทษอันนี้แล้วก็ใบแดงของแบร์เอของ ชื่ออะไรวะเบนันคัว แล้วก็2-2 2ครั้งเท่ากันนะครับนั่นแหละแต่ยังไงก็ตามยูเวนตุสก็เอาชนะไปได้3-1นะครับเรามาพูดถึงนักเตะที่เล่นดีของมิลานและของยูเว่ดีกว่า วันนี้ผมว่ามิลานที่เล่นดีนะ ดอนนารุมะผมว่าเฉยๆการคุมการอะไรถือว่าโอเคไอ้ลูกประตูเนี่ยทำอะไรมากไม่ได้แล้วแต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเค ดาโล ก็เล่นดีนะครับเทโอฮานันเดสเล่นดีมากนะครับ ไอ้เหี้ยฮานันเดสนี่แม่งเข้าเขาแรงนะแต่พอตัวเองโดนนิดนึงมึงชอบบ่นอ่ะนึกออกป่ะแต่ก็คือตามสไตล์อยู่แล้วนะครับแต่เล่นดีมากนะครับอันตรายตลอดเวลานะครับ ซีมองเคียกับโรมันโยลี่ผมว่าจริงๆแล้ว ลูกพลาดลูกแรกที่เสียประตูโรมันโยลี่มันก็พลาดเสียเหลี่ยมแต่ว่าคือมันจ่ายดีด้วยแหละดีบาร่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไปโทษไม่ได้แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าคุมแผงหลังได้ดีมากนะครับ2ตัวนี้ฟรองค์เคซีเอกับดาวิเดคาลาเบรียผมว่าเป็นตัวเด่นที่สุดของมิลานเลยเล่นดีมากตัว2ตัวนี้คือสำคัญกับทีมมิลานมากนะเคซีเอนี่มึงวิ่งไปทุกที่แย่งบอลได้ขึ้นมาช่วยเกมลุกอีกนะครับแล้วก็เป็นหนาม ในตีนักเตะยูเว่หลายคนมากนะครับดาวิเดคาลาเบรียสุดยอดมากวันนี้ เด่นมาก คาสติเลโฮกับชาวฮโนรูผมว่าก็ดูอันตรายอยู่ในจังหวะหน้าที่ของเขาทั้งคู่นะก็ถือว่าทำได้ดีแต่อีกไอ เยนส์พีเตอร์ฮอเก้ผมว่าสุดยอดนะครับวันนี้คือจังหวะคึงบอลจังหวะคุม tempo จังหวะจ่ายบอลดีมากนะครับแล้วก็ราฟาเอลเลอาอันตรายตลอดเวลานะครับดีเหมือนกันสำหรับผมถ้าผมต้องเลือก2ตัวที่ผมชอบนะ ผมเลือก3ตัวแล้วกันที่ผมรู้สึกว่าของมิลานวันนี้คือเด่นที่สุดคือเทโอฮานันเดส1ไม่เป็นอันดับนะ1เทโอฮานันเดส2ดาวิเดคาลาเบรียแล้วก็เยนส์ปีเตอร์ฮอเก้3ตัวเนี้ยผมว่าเด่นที่สุดของมิลานแล้วมีใครเห็นด้วยบ้างนะครับกด9ใครไม่เห็นด้วยก็กด1แล้วเขียนคนที่คุณคิดว่าเด่นกว่าแล้วกันนะครับ ฝั่งของยูเว่นะครับ คนนี้ผมว่าเด่นมากยังไงก็ต้องให้เครดิตเขาไปก่อนเลยนะครับวอเชคเชสนี่นะครับ พี่เต็กเราเนี่ย มือนิ่มมากผู้บรรยายภาษาอังกฤษเขาบอกมือนุ่มมือนุ่มมากเพราะว่ามึงเซฟหลายครั้งมากจังหวะ own goal แรมซี่เซฟจังหวะยิงของเรอัลเซฟทุกจังหวะนะครับและจับบอลหนึบตลอดนะครับ ผมว่าเชสนี่วันนี้อาจจะดูเหมือนไม่ได้เซฟเยอะแต่แม่งช่วยยูเวนตุสไว้เยอะมากเพราะว่าถ้าไปกระชอกออกมาเด้งออกมานะครับเหมือนที่บุฟฟอนเป็นในช่วง3ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ นะมีโอกาสเสียประตูได้เยอะเลยนะครับผมว่าเชสนี่ต้องได้รับความชมมากดานิโลวันนี้เล่นดีมากแทบจะไม่พลาดจ่ายบอลดีมากอ้ออีกจังหวะหนึ่งที่ผมคิดว่ามันให้ฟาวล์ผิดอีกก็คือไอ้จังหวะที่แบบ ใครก็ไม่รู้ของมิลานเลี้ยงมาดานิโลแม่งเอาเท้าเข้าไปแย่งบอลโดนอ่ะ แม่งเสือกให้ฟาวล์แล้วให้ใบเหลืองดานิโลนึกออกป่ะไอ้กรรมการเนี่ยวันนี้แปลกๆนะครับโบนุชชี่ ก็ถือว่าตามมาตรฐานเดลิทเล่นดีมากนะครับฟาบราต้าสำหรับเด็กผมว่าเขาโอเคเติมเกมก็ดีเกมรับอาจจะมีพลาด 2-3 จังหวะนะครับแต่โดยรวมถือว่าโอเคนะครับแรมซี่วันนี้กับเบทันกัวผมว่าต่ำ เล่นไม่ดีนะครับต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเล่นมากนะครับแต่แรมซี่ก็มีจังหวะพยายามสร้างเกมหลายจังหวะก็โอเคอยู่แต่ว่าก็จ่ายพลาดบ้างยิงมั่วซั่วบ้างเบทันกัววันนี้เล่นแย่นะครับแต่หลังๆพอ นาทีที่75ขึ้นไปมึงเริ่มเล่นดีแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่นาทีที่75ก่อนถูกเปลี่ยนตัวก่อนถึงนาทีที่74ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกอ่ะเบทันกัวเริ่มเล่นดีแล้วนะครับแต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปเพราะว่าโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับก็โอเคตอนจะถูกแล้ว คีเอซ่าได้2ประตูทำดีมากอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องชมราบิโอ ผมว่าแกปิดทองหลังพระจริงๆอีกแล้ว ลูกหน้าคุกคิงหน้ากรอบเขตโทษแกแย่งบอลออกมาได้และหลายจังหวะมากแกเป็นคนเดียวเท่านั้นที่พาบอลจากหลังขึ้นไปหน้าได้และแกเสียบอลยากจริงๆนะสุดยอดโดวันนี้ก็ต่ำกว่ามาตรฐานแต่จริงๆจะไปโทษโดมากก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนแม่งจ่ายบอลให้โดยากพอโดได้บอลโดเสือกจ่ายเพื่อนได้ดีนะครับก็คือถูกตัดออกไปจากเกมละกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่ใช่ความผิดเขานะครับเปาโลดิบาล่าวันนี้เล่นดีนะครับแต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปเร็วเกินไปผมว่านะ ส่วนตัวสำรองที่ลงมาคูลูเซฟสกี้แม็กเคนนี่อาตูพวกนี้ผมว่าดี3ตัวเลยแบร์นาเดสกี้แม่งลงมาเหมือนไม่ได้ลงเลยนะครับแล้วก็เดมิราวก็ลงมาช่วยไว้ได้นิดหนึ่งตอนท้ายเกมนะครับแต่โดยรวม3ตัวที่ผมคิดว่าเล่นดีที่สุดของยูเว่นะผมให้ คือจริงๆผมชมเชสนี่ไว้ก่อนแล้วเพราะว่ามันให้ไม่ได้เพราะว่ามันมีเคียซ่าที่ยังไงก็ต้องให้เพราะมันยิง2ประตูลูกสำคัญด้วยดิเบล่าวันนี้ก็แบบ เปิดล็อก2จังหวะที่แบบ ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นยูเว่เปิดล็อกแบบนี้นะครับก็เป็นดิเบล่าแล้วคนที่3ผมให้อาเดรียนราบิโอนะครับมีใครคิดเหมือนผมบ้างกด1นะครับใครคิดไม่เหมือนกัน ก็กด5ได้นะครับ มิลาน ผมว่าแฟนมิลานคงเซ็งแหละนะครับเพราะว่าแม่งไม่ได้แพ้ใครมาตั้งแต่มีนาสุดยอดนะ แล้วก็ฤดูกาลนี้นี่คือ ความพ่ายแพ้ครั้งแรกแต่ ผมคิดว่ามิลาน ไม่มีอะไรน่าอับอายคือมึงเล่นดีมากแล้วอะแล้วมึงจริงๆโดย ถ้านับทั้ง90นาทีผมว่ามิลานจังหวะที่เล่นดีกว่ายูเว่เล่นดีกว่าเนี่ยเยอะกว่ายูเว่นะครับ แล้วก็ ผมว่ามิลาน ที่น่าเป็นห่วงคือความมั่นใจที่มิลานมีมาเนี่ยอาจจะ drop ลงไปบ้างแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอิบบาแกกลับมาอะไรพวกนี้เดี๋ยวมิลานก็จะมีความกระตือรือร้นที่ดีกว่านี้ก็ตอนนี้แฟนมิลานอย่างเดียวที่ต้องลุ้นก็คือ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้อย่า หวังว่ามันจะไม่ไปทำให้นักเตะมันเสียขวัญกำลังใจแล้วหวังว่า แฟนมิลานควรจะหวังว่าให้นักเตะพวกนี้เอาเป็นเปลี่ยนเป็นความโกรธความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะพยายามคว้าแชมป์แย่งแชมป์จากยูเว่กับอินเตอร์ไปให้ได้ดีกว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นได้แหละเพราะว่าพิโอลี่เป็นโค้ชที่เก่งนะครับโค้ชที่ดีมากๆผมว่า ตอนนี้ ลุ้นแชมป์กันมันมากนะครับตั้งแต่เรายูเว่ได้แชมป์มา9สมัยติดเนี่ยผมว่าปีนี้เป็นปีที่เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดแล้วที่จะได้แชมป์นะเพราะว่ามิลานดูแกดูอันตรายจริงแต่ตอนนี้ต้องดูฟอร์มมิลาน อีก 2-3 แมตช์ต่อมาเลยนะครับแล้วก็ดูแฟนฟอร์มยูเว่ด้วยเพราะบางทีมึงเสือกชนะมิลานเสือกไปแพ้ลาซิโอไปแพ้ ซาสซัวโลก็จบกันนะครับก็ต้องดูกันไปนะแต่ ถือว่าเป็นแมตช์ที่มันมากนะครับ ก็ สนุกไหมครับวันนี้นะครับถ้าสนุกก็กด65นะครับ ทั้งแฟนมิลานทั้งแฟนยูเว่เลยนะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคนแม่งชอบมาบอกว่าผมอ่ะไม่ชอบไลฟ์ยูเว่ตอนแพ้ไม่จริงนะ ผมอ่ะ มันมีคนเขียนในคอมเมนต์ด้วยเขียนแทนผมเลยแต่มันเป็นความจริงนะสวัสดีครับชัดเจน ก็ ส่วนมากผมไลฟ์พรีเมียร์ลีกใช่ไหมบอลอิตาลีอ่ะผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ ไอ้แมตช์ยูเว่ที่ผมจะไลฟ์อ่ะผมจะคิดก่อนแล้วว่ากูจะไลฟ์แมตช์นี้ นึกออกไหมเพราะว่าผมต้องมาดูบอลกับพ่อนึกออกไหมแล้วบางทีผมคุยกับพ่อนู่นนี่ผมจะไม่มีเวลาจ้องดูตามเหมือนที่ผมดูอันอื่นเพราะว่าพอผมดูยูเว่ ผมดูเป็นแฟนบอลผมไม่ได้ดูวิเคราะห์บอลผมดูเป็นแฟนบอลจริงๆคือดูเกมอ่ะเอาสนุกกับเกมแต่พอผมดูแมนยูดูลิเวอร์พูลดูเชลซีดูสเปอร์อาร์เซนอลเอเวอร์ตันอะไรก็ตามอ่ะ ผมดูเป็น คนวิเคราะห์บอลเป็นนักวิเคราะห์บอลผมไม่ได้ดูเชียร์ทีมไหนผมก็เลยดูได้จังหวะอื่นผมไม่ได้สนุกไปกับเกมนึกออกป่ะผมดู คอยดูจังหวะนู้นจังหวะนี้แต่พอดูยูเว่กูไม่ได้ดูนะกูดูเป็นแฟนบอลน่ะ เพราะฉะนั้นพอผมมาไลฟ์แบบบางทีผมจะเนี่ยผมนึกไม่ค่อยออกในเกมว่าคนไหนทำอะไรนู่นนี่อ่ะ แต่ ไม่จริงที่ผมไม่ได้ไลฟ์แมตช์ยูเว่แค่ตอนยูเว่ชนะผมไลฟ์ตอนแพ้ด้วยตอน เสมอด้วยนะครับแต่บางทีอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าผมจะเป็นคนบอกว่าโอเคแมตช์เนี้ยกูจะไลฟ์ถ้าวันนี้ยูเว่แพ้มิลานกูก็ไลฟ์ นึกออกไหมแต่แมตช์หน้าเจอซาสซัวโลผมอาจจะไม่ไลฟ์นึกออกไหมแต่ ยูเวนตุสอาจจะแพ้ก็ได้คนแม่งก็บอกไอ้สัตว์ยูเว่แพ้มึงไม่ไลฟ์แต่จริงๆไม่เกี่ยวนะครับ หวังว่าทุกคนจะเชื่อในคำพูดผมนะ แล้วก็ ผมถึงยูเว่ชนะผมก็ติยูเว่บ่อยนะครับผมน่าจะเป็นคนที่ติยูเว่ทั้งชัยชนะความพ่ายแพ้และการเล่นเสมอที่สุดแล้ว ผมไม่ค่อยชมยูเว่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ายูเว่มันควรทำได้ดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแค่คิดว่าผมไม่ไลฟ์เพราะแพ้ก็ผิดแล้วผมว่านะแต่นั่นแหละมีใครเชื่อผมบ้างกด1มีใครไม่เชื่อกด9นะครับแล้วแต่คุณนะครับผมแค่บอกเฉยๆแค่ชี้แจงให้ฟังเฉยๆนะครับแต่จริงๆไม่เกี่ยวว่าผมจะไลฟ์แค่ชนะเพราะว่าคุณไปดูได้ผมเสมอเบเนเวนโตผมก็ไลฟ์แพ้บาซ่าผมก็ไลฟ์นะครับแพ้อะไรตั้งหลายทีมอ่ะผมก็ไลฟ์บ่อย แมนยูแพ้ 2-0 เหรอ แพ้แมนซิตี้ใช่ไหมผมไม่ได้ดูไงเลย มาดูยูเว่แทนนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่วันนี้มาชมไลฟ์กันนะครับแล้วก็ ช่วงนี้โควิดอันตรายมากนะ อย่าประมาทจริงๆนะเราอย่าไปคิดว่าเราผ่านครั้งแรกมาได้แล้วก็ครั้งที่2แม่งเราไม่ต้องกลัวหรอกระวังตัวไว้ดีๆนะแล้วก็ ปลอดภัยไว้ด้วยนะครับคือพยายามอย่าไปที่เสี่ยงแล้วก็ ใส่มาสก์ล้างมือบ่อยๆแล้วกันนะครับช่วงนี้อันตรายจริงๆนะครับคิดถึงคนในครอบครัวและคนที่เรารักด้วยแล้วกันนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงจริงๆนะ แล้วก็ช่วงนี้คง เหนื่อยอ่ะ 2020 ซีซั่น2มาแล้ว แล้วก็ส่วน My Quest นะครับถ้าประชาสัมพันธ์ต่อนิดนึงนะ My Quest ถ้าใครติดตามช่อง My Quest อยู่ก็กด9บอกผมหน่อยแล้วกันนะ จริงๆผมจะไปถ่ายอาหารตุรกีวันพรุ่งนี้แต่ว่ามันไปไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมและ ลูกน้องและทีมงานของโรงแรมกับหลายๆอย่างเนี่ยเราจะต้องพยายาม ดูแล ความปลอดภัยของแขกของเราแล้วก็ธุรกิจของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เราก็ต้องตัดสินใจว่าอาจจะออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้อีกแล้วนะแต่เดี๋ยวจะหาอะไรมาถ่ายให้ดูกันแล้วกันครับขอบคุณมากนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ